สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เรียนในเรียนในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหากันบ้าง ว่าโจทย์ โจทย์ปัญหาในแต่ละข้อจะเป็นการคูณหรือการหาร เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนว่า โจทย์กำหนดเอ่อโจทย์กำหนดอะไรให้เรา โจทย์ถามอะไรนะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนั้น เราจะมีวิธีการใดในการหาคำตอบ นี้ครูจะทบทวนในเรื่องของ ในเรื่องของการคูณกับการหารให้นักเรียนฟังก่อน การคูณกับการหารของเศษส่วน การคูณทำยังไงคะ การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ส่วนการหารเศษส่วนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ และเปลี่ยนตัวหารให้เป็นส่วนกลับค่ะ ทีนี้แล้วลักษณะโจทย์ปัญหาของการคูณกับการหารเป็นอย่างไรล่ะ ก่อนที่จะขึ้นโจทย์ปัญหาการคูณกับการหาร ครูทบทวนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกกับการลบก่อน โจทย์ปัญหาการบวกกับการลบคืออะไรคะ การบวกก็คือการที่เราเคยมีอยู่ เสร็จแล้วเราได้รับเพิ่มมา ถูกไหมคะ เช่นเรามีเงินอยู่ สิบ บาท ครูให้เพิ่มอีก สาม บาท เห็นไหมคะ เงินของนักเรียนเพิ่มขึ้นไหม เงินของนักเรียนเพิ่มขึ้น จะกลายเป็น สิบสาม บาท เพราะฉะนั้นโจทย์ลักษณะนี้เป็นโจทย์ของการบวกค่ะ หรือ หรืออีกหนึ่งรูปแบบ ครูมีเงิน ห้า บาท นักเรียนมีเงินมากกว่าครู สาม บาท เห็นไหมคะ นักเรียนมีส่วนที่มากกว่าครู สาม บาท เพราะนักเรียนมีเงินกี่บาทล่ะ เออ นักเรียนมีเงิน แปด บาท เพราะเรียนเกิดจากการนำ ห้า ไปบวก สาม ลักษณะนี้เป็นโจทย์ของการ บวกนะคะ แล้วโจทย์ปัญหาการลบล่ะ โจทย์ปัญหาการลบคือเรามีอยู่แล้ว สิ่งที่มีอยู่ลดลงนะคะ เช่น ครูมีเงิน สิบ บาท ครูให้นักเรียนไป สอง บาท ครูเหลือเงินกี่บาท เห็นไหมคะ เงินที่ครูเคยมีอยู่มันลดลง นะคะ หรืออีกหนึ่งรูปแบบ ครูมีเงิน ห้า บาท นักเรียนมีเงินน้อยกว่าครู สอง บาท นักเรียนมีเงินกี่บาทคะ นักเรียนมีเงิน สาม บาท เห็นไหมคะ นักเรียนมีน้อยกว่า หรือโจทย์ของการเปรียบเทียบก็เป็นการลบเหมือนกัน เช่น ครูมีเงิน ห้า บาท นักเรียนมีเงิน สอง บาท ครูมีเงินมากกว่านักเรียนกี่บาท อันนี้การเปรียบเทียบก็เป็นโจทย์ของการลบเช่นกันนะคะ ส่วนโจทย์ปัญหาของการคูณล่ะ การคูณคือการที่เราเพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งที่เรามีอยู่เพิ่มขึ้น แต่เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน เช่น เช่นนะคะ ครูออมเงิน ครูออมเงินวันละสิบ บาท นะคะ ครูออมเงินวันละสิบ บาทจำนวนห้าวัน ครูมีเงินทั้งหมดกี่บาท วันแรกครูออมเงินได้สิบ บาท วันที่สองครูออมเงินได้อีกสิบ บาท สิบ บาท สิบ บาท เป็นเพิ่มทั้งหมดห้าครั้ง ถูกไหมคะ เพิ่มทั้งหมดห้า ห้า เอ่อ เลข เอ่อ ครูเพิ่มครั้งละสิบเนี่ย ทั้งหมดห้าตัว ถูกไหมคะ วันละสิบ บาท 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 ทั้งหมดห้าวันเนี่ย ครูมีเงินทั้งหมดห้าสิบ บาท จริงๆแล้วมันก็คือการที่เราเอา สิบ บวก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  สิบ ทั้งหมดห้าตัว ถูกไหมคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ นั่นคือ ห้า คูณกับ สิบ นั่นเอง มีอยู่ มีอยู่แบบเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นการหาร การหารคือการลดลงค่ะ แต่เป็นลดลงแบบเท่าๆกัน เช่น ครูมีเงิน สิบ บาท ครูให้นักเรียนคนละ สอง บาท สอง บาท สอง บาท ครูจะให้นักเรียนได้ทั้งหมดกี่คน แบบนี้เงินที่ครูเคยมีอยู่ทำไมคะ ลดลง ถูกไหมคะ แต่เป็นการลดลงครั้งละเท่าๆกัน ทีนี้มาดูกันว่าโจทย์ปัญหาการคูณกับการหารเศษส่วน จะเหมือนกับที่ครูอธิบายไหมนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกัน เงาะราคากิโลกรัมละ สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองบาท ถ้าต้องการซื้อเงาะ ห้ากิโล ห้ากิโลกรัมนะคะ จะต้องจ่ายเงินกี่บาท เริ่มแรกเลยนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนว่า หนึ่ง โจทย์ถามอะไรคะ จะต้องจ่ายเงินกี่บาท เขาจ่ายเงินไปกับค่าอะไร ค่าซื้อเงาะ ซึ่งโจทย์กำหนดทำอะไรคะ เงาะราคากิโลกรัมละ สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองบาท ต้องการซื้อเงาะ ห้ากิโลกรัมค่ะ ข้อนี้เห็นไหมคะ เงาะ เงาะนะคะ อ่ะ ตัวนี้ กิโลแรก สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เงาะ อันที่สองก็ สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อันที่สาม สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง สามก็ สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมคะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองบาท สามสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองบาท ห้าเศษหนึ่งส่วนสองบาท ซื้อทั้งหมด ห้ากิโล หนึ่งแสนแล้วมันก็คือการนำมาบวกกันทั้งหมด ห้า ตัว ถูกไหมคะ แต่แทนที่เราจะเอามาบวกกันทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการหาคำตอบข้อนี้ก็คือการคูณนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้จะเขียนเป็น ห้า คูณกับ สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ สังเกตว่าครูจะนำ ห้า คูณกับ สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง ไม่ได้นำ สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ห้า ทั้งๆที่การคูณมีสมบัติการสลับที่ ถูกไหมคะ แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ อันนี้จะหมายถึง ห้า เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นครั้งละ ห้า ครั้งละ ห้า ครั้งละ ห้า ทั้งหมด สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง ครั้ง ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะกลายเป็น สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง เนี่ย เพิ่มทั้งหมด ห้า ตัว ถูกไหมคะ ซึ่งตรงกับ ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณให้ถูกต้องนะคะ หลังจากที่เราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราเข้าสู่วิธีการทำค่ะ เงาะราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง บาท ถ้าต้องการซื้อเงาะ ห้า กิโลกรัมค่ะ เราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด ตามห้าคูณกับ สามสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสอง ค่ะ เมื่อเจอจำนวนคละต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ ตัวนี้นำ สามสิบห้า คูณสอง ได้ เจ็ดสิบ บวกหนึ่ง เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ จำนวนนับคูณกับเศษส่วนนะคะ เราสามารถนำห้าคูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด และตัวส่วนเป็น สอง ค่ะ สังเกตว่าไม่มีจำนวนนับใดมาหารตัวเศษและตัวส่วนได้ เราก็เลยจับมาคูณกันได้เลยนะคะ กลายเป็น สามร้อยห้าสิบห้า เศษ สามร้อยห้าสิบห้า ส่วน สอง เป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ตัวนี้นะคะ นักเรียนเห็นว่าเศษตัวเศษนะคะ สามร้อย กว่าเลย แล้วหารด้วย สอง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหารในใจไม่คล่อง นักเรียนสามารถตั้งหารยาวได้เลยนะคะ จะหารยาวหารสั้นแล้วแต่นักเรียนถนัด อ้าว ครูจะตั้งหารยาวให้ดู สองหารสามได้หนึ่งครั้ง ได้ สอง ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง ห้า ลงมาค่ะ สองหารสิบห้าได้ เจ็ด ครั้ง ได้ สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง ห้า ตัวสุดท้ายลงมา สองหารสิบห้าได้ เจ็ด ได้ สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เศษ หนึ่ง นะคะ คำตอบที่ได้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เศษ หนึ่งส่วนสอง หน่วยเป็นบาทนะคะ หน่วยเป็นบาท เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ เขาจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เศษ หนึ่งส่วนสอง บาทค่ะ แล้วถ้าเป็นข้อนี้ล่ะนะคะ ตุ้มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พ่อมีอายุเป็น สาม เศษ หนึ่งส่วนสาม เท่าของตุ้ม พ่ออายุเท่าใดนะคะ นักเรียนสังเกตคำนี้นะ นักเรียนสังเกตคำนี้ไว้นะคะ อ่า ก่อนอื่นเลย วิเคราะห์โจทย์ก่อนเลยนะคะว่าโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าพ่ออายุเท่าใดนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้ค่ะ เขาให้อายุของตุ้มมาคือ ยี่สิบเจ็ด ปี และบอกเงื่อนไขที่ว่าพ่อมีอายุเป็น สาม เศษ หนึ่งส่วนสาม เท่าของตุ้มค่ะ สังเกตคำนี้นะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ นักเรียนเจอคำว่าเท่าของ เจอคำว่าเท่า หรือเจอคำว่าของ เราจะแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการหาคำตอบก็คือการคูณนั่นเอง ทำไมเราเจอคำนี้เราต้องเป็นการคูณล่ะ ตัวนี้สมมุติว่าครูเขียน ครูเขียนเป็นสามเท่าของห้า สามเท่าของห้ามีห้าถูกไหมคะ มีเป็นสามเท่า สามเท่า ห้า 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 ถูกไหมคะ มันก็คือการบวกซ้ำๆแบบนี้ การบวกซ้ำๆแบบนี้ มันก็คือการคูณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้จะกลายเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็แสดงวิธีทำได้แล้วค่ะ ตุ้มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พ่ออายุเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามเท่าของตุ้มค่ะ พ่ออายุจับมาคูณกัน เมื่อเราเจอจำนวนคละเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษสิบส่วนสามคูณกับยี่สิบเจ็ดตัวนี้นะคะ สามคูณสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบค่ะ ได้อะไรคะ สิบคูณกับยี่สิบเจ็ดส่วนสามถูกไหมคะ คู่นี้ คู่นี้ตัดทอนได้ นำอะไรมาตัดทอนได้คะ นำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สามหารสามได้หนึ่ง สามหารยี่สิบเจ็ดได้เก้าค่ะ และเราก็จะเหลือเศษสิบคูณกับเศษเก้าได้เก้าสิบ ตัวส่วนเป็นหนึ่งค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าสิบ ปีนั่นเอง ดังนั้นพ่ออายุ เก้าสิบ ปีนั่นเองนะคะ อ้าว แล้วถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้ล่ะ เขาบอกว่าลวดยาว เจ็ดสิบหกเศษหนึ่งส่วนสองเมตร ตัดเป็นเส้นเพื่อทำเป็นราวตากผ้า ยาวเส้นละห้าเศษหนึ่งส่วนสิบเมตร จะตัดได้กี่เส้น สังเกตว่าไม่ใช่การคูณแล้วใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ได้เพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ ไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ข้อนี้ทำไมคะ เราเคยมีลวดอยู่ แล้วตัดเป็นเส้นๆ แสดงว่าลวดของเราที่เคยมีอยู่ มันลดลง ลดลงครั้งละห้าเศษหนึ่งส่วนสิบ เพราะนั้นข้อนี้นะคะ โจทย์เขาถามว่าจะได้กี่เส้น และสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดตามนี้เลย ข้อนี้สิ่งที่เราเคยมีอยู่มันทำไมคะ มันลดลงค่ะ มันลดลง เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นการหารค่ะ มันลดลงครั้งละเท่าๆกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ สิ่งที่เราเคยมีอยู่และลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้กลายเป็น เจ็ดสิบหก เศษหนึ่งส่วนสอง หารด้วย ห้า เศษหนึ่งส่วนสิบ นั่นเองนะคะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็แสดงวิธีทำได้อย่างง่ายเลยนะคะ การหารเศษส่วนทำไงคะ เมื่อเจอจำนวนคละต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะ เปลี่ยนได้เป็นตัวแรก เจ็ดสิบหกคูณสองนะคะ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวกหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ส่วนตัวนี้ ห้าคูณสิบ บวกหนึ่งเป็นเศษห้าสิบเอ็ดส่วนสิบค่ะ ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ และเปลี่ยนตัวหารเป็นส่วนกลับนะคะ เหมือนเดิมจับคู่นะคะ จับคู่ คู่แรกที่ครูจับได้คืออะไร คู่นี้ค่ะ ครูนำสองมาหารสองได้หนึ่ง หารสิบได้ห้าค่ะ โอเค และอีกคู่หนึ่งค่ะ เราสามารถนำห้าสิบเอ็ดหารห้าสิบเอ็ดได้ หารหนึ่งร้อยห้าสิบสามได้นะคะ งั้นห้าสิบเอ็ดหารห้าสิบเอ็ดได้หนึ่งครั้ง หารหนึ่งร้อยห้าสิบสามได้สามครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะตัดได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ สิบห้า เส้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ โจทย์การคูณกับการ การหาร การคูณคือเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน การหารคือลดลงครั้งละเท่าๆกันค่ะ ข้อนี้บ้าง เขาบอกว่า ร้านทำขนมใช้แป้งวันละ สิบ เศษสองส่วนสามกิโลกรัม ถ้าแป้งที่ร้านเหลืออยู่ เก้าสิบหก กิโลกรัม จะทำขนมได้ทั้งหมดกี่วัน ถูกไหมคะ จะใช้ได้กี่วัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เขาจะทำขนมใช้ได้กี่วันนะคะ แล้วก็มีอยู่อะไรคะ สิ่งที่เขาให้ก็คือใช้แป้งวันละ สิบ เศษสองส่วนสามกิโลกรัม ที่ร้านมีแป้งอยู่ เก้าสิบหก กิโลกรัม ข้อนี้เดิมมีอยู่ใช่ไหมคะ เดิมมีอยู่เท่านี้ ใช้ไปวันละเท่านี้ แสดงว่าแป้งที่มีอยู่เนี่ยมันลดลง ลดลง ลดลงครั้งละเท่าๆกัน จึงใช้การหารนั่นเอง เพราะนั้นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะต้องเป็น เก้าสิบหก หารด้วย สิบ เศษสองส่วนสาม สังเกตนะว่าเลขนี้มาก่อนก็ไม่ได้แปลว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวตั้ง เราต้องดูว่าอะไรคือสิ่งที่เรามีอยู่ ถูกไหมคะ อันนี้คือแป้งที่มีอยู่ เก้าสิบหก ดังนั้น เก้าสิบหก ต้องเป็นตัวตั้งค่ะ แล้วหารด้วย สิบ เศษสองส่วนสาม นั่นเอง เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์วิธีทำก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ อ่ะ นะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดลงไป สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะใช้ได้ทั้งหมดกี่วัน เอาประโยคสัญลักษณ์มาเลยค่ะ เจอจำนวนคละเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนได้เป็น เก้าสิบหก หารด้วย สามสิบ เศษสามสิบสองส่วนสาม ตัวนี้ครูแอบเปลี่ยนเป็น เก้าสิบหก ส่วนหนึ่งนะคะ หารเหมือนเดิม ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเศษสามสิบสองส่วนสามค่ะ ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณและเปลี่ยนส่วนกลับของตัวหารเป็นเศษสามส่วนสามสิบสองค่ะ มีคู่ที่พอเราพอจะตัดได้ไหมคะ มี นั่นคือ สามสิบสอง ค่ะ สามสิบสอง หาร สามสิบสอง ได้ หนึ่ง ครั้ง หาร เก้าสิบหก ได้ สาม ครั้ง เราจะได้อะไรคะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน คำตอบที่ได้ก็คือ เก้า วันนั่นเอง ดังนั้นร้านค้า จะทำขนมได้ทั้งหมด เก้า วันนะคะ จากโจทย์การคูณ โจทย์ปัญหาการคูณกับการหารนะคะ นักเรียนพอจะจับใจความได้ไหม การคูณ โจทย์การคูณคือเราจะอ่านแล้วอ่านแล้วต้องเจอว่าโจทย์ถามอะไร และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราจะไปต่อยังไงนะคะ โจทย์การคูณจะเป็นการเพิ่มแบบครั้งละเท่าๆกัน หรือเราเจอคำว่าเท่าของก็จะเป็นโจทย์การคูณเหมือนกัน ส่วนการหารคือเรามีอยู่แล้วมันทำไมคะ ลดลงนะคะ ลดลงครั้งละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกฝนในการตีความของโจทย์ปัญหา แล้วก็ฝึกในเรื่องของการคูณการหารเศษส่วนให้คล่องนะคะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ